รถไถมือสอง By น๊อตสวัสดีค่ะ มาเจอกันที่ช่อง YouTube อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาอัปเดตนะคะ มีการเทปูนนะคะไอตัวนี้เราจะทำให้มันเป็นถาวรนะคะ เวลาเราจอดรถแทรกเตอร์นะคะ จะได้ไม่เปื้อนโคลนอีกแล้วนะคะ เนี่ยกำลังอัปเดตเลย มีรถ ซี แพ็ค นะคะมาลง สำหรับลูกค้านะคะที่อยากมาดูรถไถนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ดูที่เทศบาลบ้านเป็ดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็มีรถหกล้อนะคะ จัดส่งให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มีรถไถนะคะ หลากหลายรุ่น ช่วงนี้ยังไม่มีเวลามาถ่ายคลิปเป็นรายคันให้ดูนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่หารถรุ่นไหนไว้ใช้งานอยู่นะคะ ก็ลองสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูโรงซ่อมกันแล้วกันว่า มี งานไปถึงไหนแล้วช่างทำอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็จะมีทำรถเกี่ยวนะคะ เราก็จะพักอยู่ที่นี่เลยนะคะ ก็จะทำเป็นบ้านนะคะ ให้พนักงานอยู่ แล้วก็พักอยู่ที่นี่เลยที่ร้านเราเลยนะคะ ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นโรงล้างรถนะคะโรงล้างรถแล้วก็ เข้ามานี่ก็จะเป็นโรงซ่อมนะคะคันนี้ก็กำลัง เช็ค เฟืองนะคะ ตัวนี้เฟืองรูดนะคะ เป็นเฟืองใบสีเดยหมูนะคะ เอ็ม เก้าห้า นะคะ ตัวนี้เราเช็ครอส่งนะคะ ให้ลูกค้า คันนี้ก็เก้าสิบห้าแรงเหมือนกันอันนี้ก็เช็คเตรียมส่งให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ คันนี้นะคะ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด อยู่ใน ทำสีนะคะ อยู่ในขั้นตอนทำสีนะคะ ตัวนี้ ก็เช็คเรียบร้อยเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนจุดรั่วซึมนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ในขั้นตอนเก็บสี อันนี้ดูเก็บสีใบมีดนะคะ ละเอียดยิบเลย อันนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยวนะคะ ดี ซี เจ็ดศูนย์ ซี ตัวนี้ก็อยู่ในขั้นตอนทำสีเหมือนกัน ตัวนี้เนี้ยบเลย ทำสีสีส้มนี่สวยเลยนะคะ นี่ก็สีเทานะคะกำลังอยู่ในขั้นขั้นตอนทำสีอยู่ คันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนทำสีแล้วก็ประกอบนะคะ ประกอบ รถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดศูนย์ จี นะคะ สำหรับท่านไหนที่อยาก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ